วันนี้ก็เลยต้องขอเป็นผู้ตอบปัญหาหัวใจเพราะว่ามันมีคำถามมาคำถามเนี่ยคือฝากไว้ใน Facebook นี้ใจตนะเนี่ยนะคะเข้าไปใน inbox แล้วก็ฝากไว้ได้เลยค่ะ มี2คำถามจากผู้ถามนิรนามนี่นะคะจริงๆแล้วเราก็รู้แหละว่าชื่อ ของแฟนเพจเราเนี่ยคืออะไรนะคะแต่ทั้งสองท่านเนี่ยก็เขียนว่านิรนามนะคะหนึ่งรักเขาแต่ไม่รู้ว่าเขารักเราหรือเปล่าโอ้โหอันนี้เป็นเรื่องที่ทรมานเนาะเป็นเรื่องที่ทรมานนะ แล้วก็สองความรักมาจากไหนโอ้โหอันนี้เป็นคำตอบที่ อ่ะ มาช่วยกันหา <laughs> ว่ามันมาจากไหนกันแน่ถือว่าเป็นการแบ่งปันจาก ตัวเองก็ไม่ได้มีประสบการณ์อะไรมากมายวัยรุ่นก็มีบ้างแหละไปแอบชอบรุ่นพี่อะไร ก็มีบ้างเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่ก็คือก็เรียกว่าอะไร puppy love อะไรเงี้ยนะก็ไม่ได้อะไรมากมาย ต่อมาก็ เนี่ยแหละ คือ พอจะรู้บ้างนิดหน่อยไม่ได้เยอะนะคะแต่ว่าจะอาศัยหลักของธรรมชาติ ของคนเรา โดยธรรมชาติของคนเราเนี่ยเราจะมีช่องทางการรับรู้ก็คือตาหูจมูกลิ้นกายนะคะแล้วทุกอย่างมารวมที่ใจหมดเลยใจเป็นตัวรับรู้ แล้วเราก็ มี สิ่งที่มันมาพร้อมกันนั่นก็คือความจำได้ความรู้สึกการปรุงแต่งกิริยาอาการคำพูดการกระทำเยอะแยะนะคะแล้วก็รับรู้เนี่ยไปพร้อมกันพอรู้ปั๊บเนี่ยมันมีสิ่งนี้อันนี้ก็จะเอาหลักแบบนี้นะคะแล้ว สิ่งที่เราเรียกว่ามันเป็นความรู้สึกของเราอ่ะใหญ่ๆก็คือเราพอใจเราไม่พอใจเราเฉยๆนะคะแต่ถ้าแยกย่อยออกมามันมีหมดอะ มีรักมี อะไรนะโกรธเกลียดเบื่อหงุดหงิดรำคาญมันมีความรู้สึกหลากหลาย อันนี้มันเป็นความรู้สึกของเราซึ่ง มนุษย์อย่างเราเนี่ย เราตอบสนองความรู้สึก สุข โดยโอ้ไขว่คว้าหามันอยากได้มันทำทุกวิถีทางทุกการกระทำทุกคำพูดเพื่อที่จะ มาให้ตัวเองพอใจให้ตัวเองมีสุขนะคะ แล้วเราก็ปฏิเสธ สิ่งที่เราไม่พอใจสิ่งที่เรามันทำให้เรามีความทุกข์เราปฏิเสธมันเราหนีมันเราไม่อยากเจอมันอันเนี้ยมันเป็นธรรมดามันเป็นธรรมชาติของมนุษย์อย่างเราเพราะฉะนั้นอะมาตอบคำถามกัน <laughs> ท่านที่ ฟังอยู่นะคะแฟนเพจที่ฟังอยู่ก็ช่วยตอบนะคะจะได้อ่านให้ฟัง ก็อย่างที่บอกว่าประสบการณ์เรื่อง ความรักมันก็น้อยนิดนะคะ ก็เลยชวนกันมาตอบกันละกันแต่ว่ายังไงก็ตามก็อย่างที่บอกว่าอาศัยหลักของธรรมชาตินี่แหละธรรมะคือธรรมชาตินะคะ รักเขาแต่ไม่รู้ว่าเขารักเราหรือเปล่า เรามาดูคำว่า แต่ไม่รู้ว่าเขารักเราหรือเปล่า พอเจาะเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า แต่ไม่รู้ว่าเขารักเราหรือเปล่ามันเป็นความคาดหวังใช่ไหมคะ มันเป็นความคาดหวังมันเป็นความต้องการมันเป็นความประสงค์มันเป็นความอยากของเรา ว่า เราอยากรู้นะอยากรู้เพราะอะไรล่ะ นี่ไง เขารักเราหรือเปล่าเรารักเขาไปแล้วอะ แล้วเขาจะตอบ ความรักนี้กลับมาให้เราหรือเปล่า เรารักเขาเท่านี้เขาจะตอบรับกลับมาเท่าไหร่ มันอยู่ในนั้นเลย มันอยู่ในนั้นเลย นะคะแล้วขอตอบไปพร้อมๆกันเลยนะคะกับข้อ2เนี่ยความรักมาจากไหนมันก็จะเป็นเรื่องเดียวกันมันมาจากไหนล่ะมันก็มาจากความพอใจก่อน ใช่ไหมคะเราต้องพอใจก่อนเราถึงมันมีความรู้สึกรักเกิดขึ้นเราต้องพอใจก่อนอยู่แล้วว่า บางทีเนี่ยเราจะได้ยินบ่อยๆสเปคของคุณเป็นยังไง นะคะสเปคเป็นแบบนี้แบบนี้พอเราเจอสเปคโอ้โหตรงสเปคปั๊บเนี่ยมันก็โดนแหละใช่ไหมคะมันก็โดนโอ้โหคนนี้ใช่คนนี้ใช่เลยนะคะคนที่ใช่เจอคนที่ใช่ ทีนี้พอเราเจอคนที่ใช่สิ่งที่ทรมานใจของเรามันก็คือ เขาใช่เราใช่เขาหรือเปล่า เขาอะใช่ของเราแน่แต่เราน่ะใช่ของเขาหรือเปล่า <laughs> ใช่สเปคเขาหรือเปล่าตรงนี้ค่ะที่มันทรมานใจคนที่มีความรักแล้วต้องการให้ได้รับความรักนั้นตอบจริงไหมคะจริงไหมจริงไหมมีใครจะช่วยตอบบ้างคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะมันก็จะเป็นประมาณนี้ คือว่า เมื่อรักแล้วก็ต้องการความรักตอบ เมื่อรักแล้วก็อยากรู้ว่าเขารักเราหรือเปล่าใช่ไหมคะ เราให้เข้าไปเท่านี้โอ้โหทุ่มหมดคือบางคนเนี่ยแสดงความรัก แตกต่างกันนะแต่ละคนอาจจะแสดงความรักแตกต่างกันบางคนก็แสดงออกเงียบๆใช้สายตามอง บางคนใช้การกระทำบางคนใช้การให้มีเท่าไหร่ให้ หาอะไรอร่อยๆให้เจออะไรดีๆ ส่งให้ฟังเพลงอะไรเพราะๆส่งให้ สวัสดีเช้าสายบ่ายค่ำเนี่ยบางคนก็เป็นอย่างนี้บางคนก็ไม่เอาดีกว่าแอบแอบมองแต่แอบคอยชำเลืองให้เขารู้ว่าเราอยู่ที่นี่นะอะไรเงี้ยค่ะคือหลากหลายคนก็หลากหลายแบบ ทีนี้มันมาจากไหนมันก็มาจากความพึงใจก่อนมันพอใจก่อนอย่างที่ว่าสเปคเรา หรือบางทีอาจจะไม่ใช่สเปคเลยแล้ววางสเปคไว้แบบนี้นะคะ สูงขาวตี๋ อบอุ่นน่ารักอ่อนน้อมไหว้สวย <laughs> พูดภาษาไทยได้ <laughs> ชอบทุเรียน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น ไม่ทราบว่าสเปคใครนะคะเนี่ย พอเจออย่างเงี้ยอู้ชอบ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 นะคะเสร็จแล้วยังไงล่ะ ก็อยากรู้ว่าเขาชอบเราตอบหรือเปล่า แต่บางคนเนี่ย เรา มองว่าอย่างเงี้ย มันไม่ใช่สเปคเราเลยอะแต่ นิสัยใจคอพอรู้จักกันพออยู่ใกล้ๆแล้วมันใช่มันอบอุ่นน่ะมันมีความรู้สึกสบายเวลาอยู่ใกล้กับคนนี้เป็นตัวของตัวเองอยากทำอะไรก็ทำอยากพูดอะไรก็พูดเขา support เราตลอดเวลาอะไรเงี้ย มันก็เลยรู้สึก ผ่อนคลายเมื่ออยู่ใกล้กับคนนี้ ถึงไม่ใช่สเปคที่วางไว้ว่าหล่อขาวตี๋ แต่มาเจออีกตรงกันข้ามแต่ว่านิสัยมันได้เลยอ่ะมันทำให้เราสบายใจก็อาจจะใช่ก็ได้ แต่ทั้งหมดเนี่ยมันก็มาจาก ความพอใจ ใช่ไหมคะมันมาจากความพอใจก่อน พอมันมาจากความพอใจแล้ว ด้วยความจำได้ด้วยประสบการณ์ด้วยเรื่องราวที่เคยรู้มา แล้วเราก็ตีตรามันว่านี่แหละความรัก ใช่ไหมคะนี่แหละความรัก พอเรามีสิ่งนี้ให้กับ ใครคนนั้น นะคะมีสิ่งนี้ให้กับใครคนนั้นแล้วเราก็ย่อมต้องการให้ใครคนนั้นเนี่ยสนองตอบเรา จริงไหมคะ ตรงนี้แหละที่บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ทรมานมากกับความรู้สึกรอกับการรอคอยใครสักคนที่มาตอบเรามาสนองตอบเรา เมื่อไหร่ก็ตามที่สองคนแมทช์กันพอดีนะคะตรงใจกันพอดีเรา ใช่เขาเขาใช่เรา คนที่ใช่ของกันและกันมันก็ happy ending แต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยแอบรักเขาข้างเดียว เคยได้ยินคำโบราณไหมคะ คุยแบบคำโบราณ รักเขาข้างเดียวข้าวเหนียวนึ่งอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามันทำไมถึงข้าวเหนียวนึ่ง <laughs> ข้าวเหนียวนึ่งมันอร่อยนะ ยิ่งข้าวเหนียวนึ่งธรรมดาธรรมดานี่แหละทานกับน้ำกะทิทุเรียนอ่ะมันอร่อยกว่าข้าวเหนียวมูนซะด้วยซ้ำไปลองดูนะคะข้าวเหนียวนึ่งธรรมดานี่แหละค่ะ แล้วก็ซื้อน้ำกะทิทุเรียนมาแล้วก็ทานกันโอ้โหมันอร่อยกว่า พูดแล้วก็ยังนึกถึงอยู่เลยเพราะว่าเคยทาน สิ่งนี้ ที่วัดมีโยม ตั้งใจนำมาถวายท่านอาจารย์เราก็มีโอกาสได้ชิมด้วยโอ้มันอร่อยมันอร่อยจริงๆ มันอร่อยนะคะก็เลยเอ๊ะเข้ามาเปรียบเทียบว่ารักเขาข้างเดียวข้าวเหนียวนึ่งนี่มันคือยังไงนะคะใครทราบบอกหน่อยก็แล้วกัน <laughs> นะคะว่ามันคือยังไงมันคืออะไร เราชวนกันมองว่า เนาะเมื่อหากว่า เรารักใครสักคน แล้วเราก็ต้องการคำตอบ แล้วเวลาที่เรารอคำตอบเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ทรมาน เราจะทำยังไงดีเพราะคำถามก็บอกว่ารักเขาแต่ไม่รู้ว่าเรารักเขาแต่ไม่รู้ว่าเขารักเราหรือเปล่าทีนี้เนี่ย มันก็จะมีอากัปกิริยาของแต่ละคนซึ่งไม่เหมือนกันบางคนก็แสดงออกแบบนี้บางคนก็แสดงออกแบบนี้ ซึ่ง มันเอามาวัดกันไม่ได้ ว่ามันใช่ไหมถ้าพูดออกมาแบบนี้มันใช่หรือเปล่าหรือแสดงออกแบบนี้มันใช่ไหม เราไม่รู้อะค่ะเราไม่มีทางรู้อะ เราชวนกันอย่างนี้ว่าการคาดเดา ใครสักคน ซึ่งเราไม่เคยรู้จักเขามาก่อน หรืออาจจะบางคนเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วขยับฐานะ นะคะขึ้นมา เป็นคนรักเนี่ย มันต้องเรียนรู้คือมันต้องเรียนรู้เราจะเอาคำตอบเดี๋ยวนี้ตอนนี้ไม่ได้3เดือนผ่านไป6เดือนผ่านไปปีหนึ่งผ่านไป อาการก็ยังไม่ออกเลยเนี่ยเราก็ต้องกลับมาคิดแล้วนะว่าการที่เราจะรักใครสักคนเนี่ยเราต้องการอะไร กับสิ่งนี้ กับความรักที่เรามีในครั้งนี้เราต้องการอะไร เราต้องการที่จะ ไปสู่ประตูวิวาห์เลยกันหรือเปล่า หรือว่า เพื่อที่จะศึกษาดูใจกันก่อน บางคนก็ศึกษาดูใจกันนานนะ8ปี9ปีแล้วก็ไม่ใช่ก็มีเหมือนกันนะคะก็มีให้เราเห็นอยู่ในสังคม เพราะฉะนั้นอยากจะชวนมองว่า มันมาจากตาหูจมูกลิ้นกายแล้วมันก็ใจมันเป็นตัวรับรู้ใจมันมีหน้าที่รับรู้ มันไม่เหมือนเดิมหรอกความรู้สึก มันไม่เหมือนเดิมหรอกมีแต่เราปรุงมันเพิ่ม ปรุงมันเพิ่ม จากความต้องการของเรา ถ้าเราเจาะลึกแหวกดูเราจะเห็นเลยว่า ความต้องการเนี่ยเป็นตัวผลักดันความต้องการมันก็มีทั้งหน้าตาอยากได้ มันมีทั้งหน้าตาคาดหวัง มันมีทั้งหน้าตา คิดเอาเองมันมีหมดเลย มันมีทั้งหน้าตาเข้าข้างตัวเอง บางทีเขาแค่แบบ โปรยเสน่ห์หวานเสน่ห์ดีด้วยก็นี่มีใจมีใจ แล้วเราก็ ทำให้ตัวเองมีความหวัง กับสิ่งที่เขามีใจ ที่คิดว่าเขามีใจ แต่บางทีเป็นเพียงแค่ หวานเสน่ห์โปรยเสน่ห์พ่อทองหยอดแม่ทองหยิบแม่ทองหยอดอะไรเงี้ย ก็มี ก็เลยชวนว่าเราอย่าไปดูเขาเลยดูใจเราดีกว่าเอาจริงๆนะคะ เวลามีอะไรขึ้นมาเนี่ยเราชวนเสมอว่าชาว ชมรมนี้สโมสรนี้คลับนี้นะคะ เรา กลับมามองเราดีกว่า อะไรที่เกิดขึ้นในใจเราเรากลับมามองเราดีกว่า เรามาศึกษาเราดีกว่า ว่า เราเจอคนคนนี้นะ คำพูดที่เขามีนะกริยาท่าทางที่เขา ทำแบบนี้นะมันโดนอ่ะมันโดนใจมันจะละลายให้ได้เลยนะคะ มันมาจากอะไร แล้วมันยังอยู่ไหม มันยังอยู่กับเราไหม เมื่อเช้าเนี่ยเราเจอแล้ว เนี่ย นี่เลย มาถึงตอนเนี้ย ความรู้สึกนั้นมันยังอยู่ไหม มันหายไปแล้วนะคะ มันเกิดขึ้นแล้วมันก็หายไปแล้วนะ แต่ที่มันยังอยู่เพราะเราไปจำมันไง เราไปจำมันเราไปจำท่าทีกริยาวาจาอาการของเขา แล้วมันก็มารับรู้ใหม่มันจำไว้มันก็มารับรู้ใหม่จำไว้มันก็มารับรู้ใหม่มันก็เลยพอกพูนขึ้นพอกพูนขึ้นเพราะการรับรู้แต่ละครั้งมันส่งต่อถึงกันมันเป็นมรดกถึงกันรับรู้ครั้งนี้ส่งต่อรับรู้ครั้งที่สองรับรู้ครั้งที่สองส่งต่อครั้งที่สามมันเป็นมรดกถึงมันก็เลยเพิ่มพูนเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆโอ้จะเป็นจะตายจะอยู่ไม่ได้แล้วทีนี้ ถ้ายกตัวอย่างเพลงก็ต้องเพลงรุ่นเก่าเลยนะ <laughs> ผุดลั่งอะไรนะผุดนั่งผุดนอนทอดถอนทุกนาทีอ่ะพะวงรักอ่ะ <laughs> นะคะมันก็จะเป็นอย่างนั้นนี่แหละอาการของความคาดหวังความต้องการคือความต้องการความอยากได้ความติดใจเนี่ยมันจะผลักดันคนเสมอ มันจะผลักดันทุกกิริยาอาการบางทีเนี่ยอาจจะทำให้เราลืมที่จะสงวนท่าทีก็ได้ เราเคยถูกสอนมาว่า เป็นผู้หญิงต้องรักษากิริยาอาการสงวนท่าทีแต่ยุคสมัยนี้เขาไม่ถือกันละทุกคนมีสิทธิ์นะคะมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันแสดงออกบอกก่อนก็ได้ไม่เป็นไรจะได้รู้ๆกันไปเลยก็มีนะคะแต่ว่าอย่างน้อยๆเราก็ต้องมีท่าทีของเราไว้ก่อนเนาะ เพราะบางทีเนี่ยการที่เราเผยท่าทีออกไป แล้วอีกฝั่งหนึ่งรู้ ถ้าเขามีใจอย่างที่บอก ก็โอเคใช่ต่างคนต่างใช่แต่ถ้าเขาไม่มีใจ เราเฮิร์ตนะเราเสียใจนะเราผิดหวังเรา บางทีแทบจะทนไม่ได้ซะด้วยซ้ำไม่อยากจะเผชิญกับอะไรทุกอย่างในโลกนี้ซะด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นก็เลยชวนคิดว่ามา อะไรเกิดขึ้นในใจเราก็ตามไม่ว่าจะความรักความโกรธความโลภความหลงที่มันเกิดขึ้นในใจเราก็ตาม ถ้าหากว่าเรา กลับมาดูตัวเองให้ชัดๆกลับมาดูตัวเองให้เห็นชัดๆเลยว่ามันมาจากไหนคือมาวิเคราะห์สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราจริงๆ สิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆกับเรา สิ่งที่มันเป็นของจริงที่มันเกิดขึ้นแล้วเพราะในขณะที่เรากำลังหลงเขาอยู่เนี่ยเรากำลังเห็นเขาอยู่ตรงนี้เรากำลัง หน้ามืดตามัว <laughs> ขออภัยที่ใช้คำพูดนี้คือเขาพูดบอกว่าความรักทำให้คนตาบอดไงคือเราแบบกำลังเผชิญอยู่ตรงนี้เราไม่มีโอกาสที่จะมาใคร่ครวญพิจารณาหรอก ต้องให้โอกาสกับตัวเองบ้างว่า ที่เรามีอาการแบบนี้เนี่ย มันเพราะอะไร แล้วที่เกิดขึ้นเมื่อตอนเย็นน่ะพอมาถึงตอนเช้าเนี่ยมันยังเหลือไหม ถ้ามันยัง เหมือนเดิมมันประคองมาไว้ตลอดเนี่ย ดึงมันไว้ตลอดเนี่ยอันนั้นน่ะ มันใช่ แต่ถ้าดูแล้วมันไม่นะ <laughs> มันไม่นะซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่มันก็จบแล้วไปเจอเมื่อคืน เนี่ยตอนนี้ความรู้สึกนั้นมันไม่อยู่แล้วนะคะมันไม่อยู่แล้ว ที่บอกว่ามันอยู่คือเราจำมันมาเท่านั้นเองแล้วเราก็มารับรู้ใหม่เท่านั้นเองมาวนอยู่อย่างนี้เท่านั้นเอง ถ้ามองเห็นอย่างเนาะ ความพึงพอใจเนี่ยถ้าไปเปรียบเทียบกับพึงพอใจเรื่องอื่นๆพึงพอใจโทรศัพท์รุ่นใหม่พึงพอใจรถยี่ห้อใหม่พึงพอใจกับ ตำแหน่งใหม่พึงพอใจกับอะไรที่เราได้มาใหม่ๆมันเหมือนกัน เราแค่ทำตาม เพื่อทำตามใจเพื่อ พิชิต เพื่อให้ใจได้พอใจ แล้วก็ไม่มีแล้วจบแล้ว มันเป็นอย่างนี้ตลอดนะคะก็เลยชวนว่าเนาะ ความรักเนี่ย คำถามที่ถามมาทั้งสองคำถามก็เลยมาเป็นเรื่องเดียวกันนะคะว่า ทุกเรื่องทุกราวก็ต้องกลับมาที่ใจเรามาดูใจเรามาศึกษาใจเรามาวิเคราะห์ใคร่ครวญใจเรา มา มองดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงในใจ ของเรา ว่ามันเป็นยังไง เราจะได้ตั้งตัวรับทัน เพราะถ้าต่างคนต่างใช่เราชอบคนนี้คือคนที่ใช่ของเรา แล้วเราคือคนที่ใช่ของเขา Happy Ending <laughs> แต่ยังมีต่อนะใช่วันนี้กับพรุ่งนี้อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้อาจจะเปลี่ยนแปลงไปก็ได้ เห็นไหมคะใช่กันมาตลอดเลยใช่จนโอ้โหแต่งงานใหญ่โตมี หลักฐานมั่นคงอยู่ด้วยกันมานานแล้ววันหนึ่งไม่ใช่ก็ได้ มันมีให้เห็นและมันเป็นเรื่องธรรมดาที่มันเกิดขึ้นในโลกใบนี้ใครๆก็เจอใครๆก็เป็น เราไม่จะจำเป็นที่จะต้องมาท้อแท้ผิดหวังกับเรื่องราวแบบนี้เพราะมันไม่ใช่เรื่องใหม่ของโลก มันเป็นเรื่องเก่า ทุกยุคทุกสมัยมันเจอมาหมดแล้วเรื่องความผิดหวังความสมหวัง เรื่องของการพลากจากกัน ทั้งโดยนี่แหละ เคยใช่และไม่ใช่ <laughs> นี่แหละนะคะ มันเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งตัวได้ตั้งสติได้เนี่ยมาเถอะ <laughs> ความรักที่บอกว่ามันมาจากไหนเนี่ยมาเถอะนะคะหรือเมื่อเรามีความรู้สึกแบบนี้กับใครสักคน แล้วเราก็ไม่ต้องพะวงไปว่าเขาจะรู้สึกอย่างนี้กับเราหรือเปล่าเพราะเราไม่คาดหวังเพราะเรารู้แล้วว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา สิ่งที่ เราจะทำได้ก็คือเรามีจิตใจที่มั่นคงมั่นคง มั่นคง พร้อมที่จะ ยืนยง ให้ตัวเองพึ่งตัวเองได้ จะมีใครหรือไม่มีใครก็ตามเราสามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้อันนี้แหละคือที่สุด จะมีหรือไม่มีเป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องสำคัญแล้วค่ะ ใช่เรื่องสำคัญแล้ว เพราะเรามีตัวเราเป็นที่พึ่งได้เนี่ยอันนี้คือที่สุดละ ใครจะมารักตอบหรือไม่มารักตอบเราหรือเคยชอบเราเสร็จแล้วก็ไม่ชอบเคยใช่แล้วก็ไม่ใช่เราก็ตั้งตัวอยู่ได้ตลอดเพราะทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงตลอด ไม่ใช่แค่เขาเปลี่ยนแปลงเราก็เปลี่ยนแปลงเพราะทุกคนไล่ตามความรู้สึกของตัวเอง ไขว่คว้าความรู้สึกของตัวเอง สนองตอบความรู้สึกของตัวเอง นั่นก็คือความพึงพอใจหรือความสุขแต่เมื่อไรก็ตามที่ไม่พอใจไม่พึงพอใจมันทุกข์ทุกคนก็ปฏิเสธ เอ้ยอยู่กับคนนี้ใช่กว่าทั้งๆที่เคยใช่กับคนนี้มาตั้งนานเสร็จแล้วมาอุ้ยอยู่คนนี้โอเคใช่กว่าใช่เลยรอมานานแล้วที่ผ่านมาไม่ใช่ก็มี <laughs> นะคะเราก็เลยชวนว่า เนาะมันใจเราก็เป็นอย่างเงี้ยใจคนอื่นก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน เราวิ่งตามที่จะสนองตอบความรู้สึกในใจของเรา ให้มันอิ่มเอมเปรมปรีให้มัน พึงพอใจซึ่งมันก็อยู่ได้ไม่ได้นานหรอกความพึงพอใจนั้นไม่เคยเหมือนเดิมไม่เคยยืดยาว นะคะ ก็ชวนกันแบบนี้สองคำถามเลยนะคะสำหรับวันนี้ทำตัวเป็น ตอบปัญหาหัวใจ